สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วครับ ลูกอีสาน 101 มาแล้ว วันนี้ผมไปเก็บดอกกระเจียวได้หลายพี่น้อง ไปซุปดอกกระเจียวพี่น้อง ไหม มีแต่ดอกงามไหม มากระเจียวแดงอ่อนๆ ดอกงาม ซุปแซ่บครับ นี่ครับ ดอกกระเจียว อันนี้ต้นหอมผักชีนะพี่น้อง แล้วก็หอมแดง พริก กระเทียมครับ เดี๋ยวอันดับแรกต้มดอกกระเจียวก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หอมคักเด้ หอมอีหลีซะ เดี๋ยวต่อไป เอาพริก กระเทียมหอมไปคั่วก่อนครับผม เอาละครับพี่น้อง หั่นเลยครับผม มากินตอนใหญ่วะ มากินตอนใหญ่ก็หั่นห่างๆ ผมก็สิหั่นตอนบางๆ เลยพี่น้อง เพราะว่าผมบ่มักกิน นี่ บ่มักกินตอนใหญ่ เอาแบบคุยแล้วแบบหอมๆ บ่ต้องตอนใหญ่ นี่ครับพี่น้อง หอมๆ ครับพี่น้อง พริกขั่วตำเลยครับผม แหลกแล้วครับ บอกพริก ใส่ดอกกระเจียวลงไปเลยครับผม เต็มครกพอดีเนาะผมว่า <laughs> โอ้ย หอมพี่น้อง หอมอยู่ซะ หอม บอกเลยดอกกระเจียวแดงนี่ ปรุงเลยครับผม ผงชูรสครับ ผงชูรส ใส่หลายมีแซ่บหลายกว่านี้ ส่ำนี้พอ น้ำปลาครับ ปลาแดก ปลาแดก ปลาร้า โอ้ย โอ้ย ใส่หน่อยๆ นี่มันก็ไหลลงไปแฮงแท้ โอเค จั่งใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ตามต่อครับ แซ่บแล้วครับ แซ่บแล้ว ใส่ผักลงไปเลย ต้นหอมผักชีครับ อร่อยแล้วครับพี่น้อง แซ่บคักเลย แซ่บหอมคักเลย นี่ บักหลายเลย ดอกแคครับ ดอกแค ดอกแคลวก บักเขืออ่อน บักเขืออ่อนๆ อ่อนนี้ มาครับพ่อแม่พี่น้อง ซุปดอกกระเจียว ลูกอีสาน 101 พร้อมเสิร์ฟครับผม ซิมให้เบิ่งนะพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บ ดอกแค มะเขืออ่อน อ่อนนี่ ลูกน้อยนี่ โอ้ แซ่บแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เชิญครับ เชิญ เชิญ เชิญมา มากินซุปดอกกระเจียวแดงครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณครับ